สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ลงมาสวนบักแตงโมคือเก่า อยู่เถียงนา สุกแล้วครับ เริ่มจะสุกแล้ว 53 มื้อครับ ลองเก็บเบิ่ง ได้ 53 มื้อ เดี๋ยวผมจะพาลองเลาะสวนอีกจักรอบ พวกน้องเพิ่นพากันมาหว่านแหอยู่สาผมนี่ล่ะ 53 มื้อครับ 53 มื้อนี่ หน่วย เพลี้ยแมงหลายหลายครับ เพราะว่ามันสุกแล้วเราบ่ได้ฉีดยา เซาฉีดยาได้ 4-5 มื้อแล้ว ประมาณ 2 โล มันจะสะท้อนแสงแหน่ครับ หน่วยใหญ่เติบอยู่ครับ ก็บ่ใหญ่ส่ำหน้าหนาว เพราะว่ามันแดดแฮง ประมาณ 2 โลครับ รุ่นนี้ ประมาณ 2 โล 3 โล 2 โลครึ่งหา 3 โล แดดแฮงครับ ปีนี้แดดแฮง ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เพราะว่าผมบ่มีเวลาเฮ็ดกับเพิ่นปานใด มาฉีดยารดน้ำ ยามมื้อแลงก็ไปขายของ รุ่นนี้ก็ประมาณ 3 โลครับ รุ่นสองหน่วย มีหน่วยหลายเติบอยู่ครับ แต่ก็บ่ใหญ่ เพราะว่ามันแห้งแฮง 3 โลกว่าๆ เพิ่นพากันมาหว่านแหอยู่สา เดี๋ยวสิไปหว่านนำเพิ่น อยู่เทิงคันแทพี้ครับ เป็นหน่วยอยู่เทิงคันแทพี้เด้ แตงโมผมนะ พู้น 3-4 ไร่คือเก่าล่ะครับ ก็เป็นหน่วยอยู่ครับ แต่ก็บ่ดกปานใด มันแดดแห้งหลาย หน่วยก็บ่ค่อยใหญ่ งวดก่อนจะหน่วยละ 7 โลพู้นน่ะ ให้น้ำบ่ได้ ใส่ปุ๋ยบ่พอแหน่ ผมก็ยาก มีแต่ไปขายของ ปลูกแตงโมไปนำ มุมสูงเพิ่น หน่วยก็บ่ค่อยใหญ่ดอกครับ ปีนี้ คืองวดก่อน งวดก่อนนั่น อู้ย ใหญ่ครับ 7 โล งวดนี้มันแดดแฮง หญ้าก็หลายครับ หลังสงกรานต์ผมจะเก็บ ได้อีกจัก 3 มื้อก่อน เพราะว่ามันก็สุกแล้ว สุกแล้วล่ะ เพิ่นไถนาแล้ว จะเริ่มหว่านข้าวแล้วครับ นา แห้งแล้งหลายครับปีนี้ เครืออยู่เทิงคันแทพี้ครับ เครือแตงโมนะ <coughs> ตั้งเทิงคันแทนี่ โจโค เท่านี้ล่ะครับ เดี๋ยวตอนเก็บเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ